สวัสดีครับเมื่อกี้เช่นเคยก็กลับมาใน ไม่ใช่ผมที่จะลงนะ ก็คือผมจะมารีวิว หนังสือนะครับผมหนังสือ มหาวิทยาลัยผนึกมารเล่มที่สิบสอง สิบสามและสิบสี่นะครับผมสามเล่มที่ผมได้มานะฮะ ผมต้องบอกก่อนนะครับว่า ไอคลิป ไอเนี่ยไอคลิป ไอคลิปสั้นตอนที่ผมอยู่ห้องแรกนะครับห้องนู่นๆห้องนู่น ยังถ่ายแบบไม่ไม่รีวิวนะครับผมก็คือถ่ายแป๊บเดียวนะฮะเพราะว่าคลิปมันเป็นคลิปสั้นไง แต่คลิปนี้ก็คลิปจริงครับผมเต็มเลยเต็มเลย ก็คือขอเล่มสิบสองครับสิบสองนะครับ ไอ้สิบสองสิบสามสี่เนี่ย ซื้อมาจากคุณใคร คือคุณยูนะยูจังก็คือคุณ E K K O นะครับ ไม่รู้อ่านถูกเปล่าแต่ผมอักษรเปลี่ยนเป็นอักษรนะครับผม ให้ซื้อมาสามเล่มนะครับสามเล่มที่มาหน่อยมากสุดนะครับผม ก็คือเล่มที่สองครับก็จะเป็น ใครมา โอเคเดี๋ยวผมจะไปหาข้อมูลครับผมว่าใครคนเนี้ยในปกคนเนี้ย ถึงว่าน่าจะ น่าจะกลับนะ ในนั่นในปกนะมันก็จะเป็น สีม่วงนะครับผมแล้วก็เขียนเลขสิบสองครับสื่อว่าเป็นเล่มนะฮะ มันมีชื่อว่าปฏิบัติการชิบุย่าประทับธงนะครับ สันปกก็เป็นแบบนี้ครับมันจะมี รูปสยามอินเตอร์ครับเป็นคน ทำ เรื่องนี้ทั้งหมดนะครับการ์ตูนดังๆเยอะแยะมาจากสยามอินเตอร์หมดเลยนะมหาวิทยาลัยหนึ่งมาร ต่อมาผมที่สามครับก็รูปนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าใครครับเหมือนกันด้วยเดี๋ยวหาข้อมูล มันมีชื่อว่าปฏิบัติการชิบุย่าสายฟ้ากับ กับปนาดโอเค สายฟ้ากับปนาดนะครับสามปกก็เหมือนเดิมนะครับ ด้านหลังปกก็เหมือนเดิมส่วนที่เป็นสีครับผมก็คือรูปสุคุนะนะครับผม ตอน ใช้ตอนสู้นะครับเพราะว่า ช่วงเนี้ยผมขอสปอยก่อนเลย ก็คือภาคเนี้ยออกลงเยอะหน่อยนะ เดี๋ยวผมหาดู นี่ครับผม เขาน่าจะสู้กับปีศาจคนนี้แหละ นะครับผมเนี่ยแหละ รู้สึกว่าสู้มาประมาณสองตัวแล้ว ตัวนึงมันน่าจะอยู่เรื่องที่สามนะครับผม ไม่ใช่ใช่ นี่นี่นี่ เดี๋ยวหาให้ดูนะมัน หาโคตรยากเลย นี่ครับนี่นี่นี่คนนี้เลย เดี๋ยวเดี๋ยวเนี่ยไอหัวถูของไฟคนแรกแหละครับคือคนแรก คนสองก็จะเป็นไอตัวปีศาจตัวนั้นแหละครับ โอเคมันค้างนานนะมันไม่รู้ว่าใครนะครับเพราะว่าเพราะว่าออกเรื่องย่อยนะครับเล่มสี่ครับเขาเรียกว่า ปฏิบัติการชิบิยาความถูกผิดนะครับผม นะฮะ หน้าในปกผมขอสปอยนิดหน่อยๆนะครับผมทั้งเล่มสิบสามและสิบสี่นะเล่มสิบสองก็ไม่ต้องสปอยครับเดี๋ยวโดนด่า โอเคครับก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับ เอ่อ รีวิวนะครับ หนังสือการ์ตูนมังงะมหาเวทผนึกมารเล่มสิบสาม สิบสองและสิบสี่นะครับผมผมเรียกว่าสิบสาม สิบสอง สิบสี่นะครับเพราะว่าอ่านมั่วเหลือเกิน โอเคนะครับผมใครได้ยินผมบ้างนะครับผมเพราะผมพูดช้าหรือพูดเร็วนะครับผมได้ยินด้วยครับปวดได้ยินด้วยเพราะว่าใช้โทรศัพท์ประมาณ ได้ยินประมาณ กี่กิโลเมตรนะครับผมยังก็ไม่ได้ยินเลย เดี๋ยวผมจะพูดแบบได้ยินได้ยินครับโอเคนะครับผม ก็ การพิมพ์ปกครับก็คือผมพิมพ์ปกแบบ พิมพ์ใหม่เลยครับเหมือนเล่มหนึ่งถึงเล่มสิบเอ็ดนะครับผมก็คือเหมือนเดิมหมดเลยครับก็คือไม่ต้องการโลเปรียบปกไม่ต้องไม่ต้องการพิมพ์เก่าละพิมพ์เก่าโคตรแย่ นะครับผม โอเคครับเดี๋ยวผมรีวิวเสร็จแล้วก็ต้องรีวิว รีวิวอะไรดีไม่ต้องมีรีวิวละทีนี้ก็มา cast เกม S p o s c a ได้เลยนะผมเกมรถเนาะกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับบ๊ายบาย